วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นองค์ประธานการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของคณะกรรมการบริหารมูลนิธิอนันทมหิดล ทุนมูลนิธิอนันทมหิดล เป็นมูลนิธิที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งขึ้น โดยทรงสนพระราชฤทัยในสวัสดิภาพและความเป็นอยู่ของประสบนิกร ทรงตระหนักว่าประเทศไทยต้องมีผู้เชี่ยวชาญในวิชาการชั้นสูง จึงควรส่งเสริมและสนับสนุนผู้ที่ใฝ่ในการศึกษาที่ได้แสดงความสามารถอย่างยอดเยี่ยม ให้ได้มีโอกาสไปศึกษาวิชาการชั้นสูงบางวิชาณต่างประเทศ เมื่อสำเร็จการศึกษากลับมาแล้ว จะได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในวิชาการที่ศึกษามา ทั้งนี้จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นต้นมา ปัจจุบันมีผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล ที่สำเร็จการศึกษาเดินทางกลับประเทศไทยแล้ว สี่ร้อยเอ็ด คน กำลังศึกษาอยู่ในต่างประเทศ หกสิบ คน
ไปที่ University College of London คณะ